เรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนนักเรียนทุกคน วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอ คณิตศาสตร์พื้นฐาน 5 เกี่ยวกับ ความคล้ายเรื่องโมเดลพีระมิด ครับ เรียนบอกครับ
รูปต้นแบบแทนค่าความกว้างของฐานได้แก่ 9.5 เซนติเมตร ความสูงของฐานได้แก่ 16 เซนติเมตร รูปจริงแทนค่าความกว้างของฐานได้แก่ 20 เมตร แทนค่าความสูงของฐานได้แก่ x แทนค่าสูตรด้วยใหญ่ส่วนเล็กเท่ากับ x ส่วน 16 เท่ากับ 2,000 ส่วน 9.5 x เท่ากับ 2,000 คูณ 16 ส่วน 9.5 x เท่ากับ 3,368.4 เซนติเมตรครับ
พีระมิดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว เพราะชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อว่าฟาโรห์ของพวกเขาจะกลับมาจากโลกแห่งความตาย
กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ